ต้องให้กินมานี่ก่อนเดินมานี่ก่อน ไม่ต้องป้อนกับมืองั้นเธอป้อนใส่ปากเลย เราใบบุญต้องฉลาดทันใบบุญอ่ะ เออ ก็เธอไม่ฉลาดทันใบบุญเนาะเธอไม่ให้ใบบุญถือไม่ได้ใบบุญถือใบบุญฉลาดเธอไม่ได้กินหรอก สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้วันนี้อาเด็กหญิงใบบุญกำลังหลอกให้กินยาอย่างพี่น้องกินวิตามินซี เพื่อสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะครับมีภูมิคุ้มกันโรคนะครับ นี่แม่หมวยก็กำลังหาวิธีที่จะป้อนยาอยู่นะครับ อ่าเนี่ยครับให้กินประมาณนี้ทุกวันนะครับทุกวัน เริ่มกินแต่วันที่หนึ่งที่ผ่านมาเลยครับเริ่มกินยา ได้วิตามินซีมาครับพี่น้องครับ ท่านใดที่มีวิตามินซีที่แล้วไม่อ่า ที่ท่านไม่ใช้นะครับผมที่ท่านที่ว่ายังไม่หมดอายุก็ให้ใบบุญได้นะ ให้ใบบุญกินได้ ใบบุญกินเยอะซะเหลือเกินวันละเป็นสิบเม็ดเลยครับผม วิตามินซีเล็กครับวิตามินซีสี่ร้อยมิลลิกรัมนะครับผม อ่าวิตามินซีใหญ่ก็กินได้หมดนะครับให้แต่ว่าเป็นวิตามินซีใบบุญชอบแล้วตอนนี้เริ่มเริ่มแล้ว นะครับ ตอนนี้จะจะสูงเท่าหน้าอกอ่ากลัวหน้าอกแม่หมวยแล้ว แม่หมวยอ่าจะสูงกว่าเอามาอีกแล้วให้กินอีก นะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ ควานหมวยก็กำลัง จะเอามาให้ทานอีกครับ เด็กคนนี้เนี่ยต้องฉลาดทันนะพี่น้องเวลาป้อนยาเนี่ยถ้าไปทำให้รู้ไม่กินนะ ต้อง <laughs> ให้กินในปากถ้าใส่ในงวงเนี่ยเอามือแกะออกหมดครับยาหรือเอามือแกะออกมาเลยไหมให้มือแกะออกมาแล้วหนึ่งลูกเห็นไหม ไม่ใช่เด็กธรรมดาเด็กฉลาดนะเด็กคนนี้ฉลาดมากด้วย นะครับวิตามินซีประมาณนี้นะครับผม
ของเด็กอ่ะ
วิตามินซีของเด็กของผู้ใหญ่กินได้หมดครับมาเป็นวิตามินซี
เอากี่เม็ดนี่
ไปเลย โอเค
กินสิบเม็ด
แต่กินวิตามินซีแล้วดื้อกว่าเดิมครับชมคลิปเมื่อ วานไปแล้วเนาะหลายๆท่านเห็นไปแล้ว เล่นต้นกล้วยสะพังเลยใช้วิตามินซีไปชนต้นกล้วยพังสองต้นเลย
แรงเยอะ
เจอวิตามินซีไปไม่รู้จะเอายาบำรุงมาบำรุงสมองใบบุญหรือมามาสร้างความซนให้ใบบุญดูครับ
ดูดูดูอร่อยอะไร
อ่าจะสร้างความซนหรือว่าจะเอามาให้ใบบุญ
มันรู้สึกเหรอ
ฮะ เปล่า
เอามันจะตก เออ
นี่ครับ ใบบุญครับใบบุญจอมซน
นี่ค่ะใส่แบบนี้ค่ะ
ต้องเอายาใส่แบบนี้ครับผมใส่แบบนี้เลย ใส่ต้นกล้วยแบบนี้ครับ นี่คือวิธีการใส่ยาช้างครับผมจะใส่ลงไปในเม็ดกล้วยนะครับกล้วย ก็ให้ใบบุญกินนะครับให้ใบบุญกิน ใบบุญสิบเดือนครับสิบเดือนกับหนึ่งวันวันนี้ครับผมสองวันสองวัน ยิงใบบุญ นู่นครับ แค่อีนู่นครับนู่นนู่นหาหาเรื่องเล่น ไม่เหมือนก็กินได้อย่างเดียวเลย เป็นชีวิตตอนเช้าของเราแบบนี้ครับดูแลช้างอย่างเดียวครับตื่นเช้ามาก็ มีแต่ดูแลช้างอย่างเดียวครับ นะครับกล้วยที่เรามาเตรียมไว้ให้ใบบุญนะครับผม
ยี่สิบเมตรสามสิบเมตรแล้ว เอาอันนี้ไปให้แม่หมู
เราดูแลช้างเป็นอย่างดีครับตื่นขึ้นมา
อันนี้เอาเอาทิ้ง
ใช้อะไรใช้เปลืองนะไม่ได้นะ
อืมมันตก
ไปเลยครับโอ้ติดเสื้อโอ้ย ต้องทำอะไรหรอกทีนี้เอา ไปแล้ว นี่ครับไปแล้วไปดอกโลให้ใบบุญนะครับให้ใบบุญกินนะครับ นี่ครับไปให้แล้ว อยู่ประมาณนี้ครับใบบุญของเรา ไม่ยอมกินครับไม่ยอมกิน ตอนนี้เริ่มรู้แล้วครับเริ่มรู้เลยจะไม่ยอมกินนะครับยอมไม่ยอมกินยา ไม่เหมยต้องหลอกล่อครับหลอกหลอกล่อ นะครับรู้แล้วไม่กินแล้วไม่กิน กินทำให้ไม่เหมยกินถ้าไม่กินทำให้ไม่เหมยกิน นะครับ เด็กฉลาดไปลองไม่ใช่ว่าจะกินอะไรง่ายๆนะไปลองดูสิคายออกมาไม่กิน <laughs> คายออกมาไม่ยอมกิน มาให้ไม่เหมยกินถ้าไม่ยอมกินให้ไม่เหมยกินบำรุงก็ได้ กินไปแล้วครับกินไปแล้วหนึ่งลูก ไปแล้วจะเอาใจยากนะครับเวลาจะให้กินยาเนี่ยเอาใจยากมาก ดูแววตาไม่ค่อยพอใจพี่น้องดูไม่ค่อยพอใจนะดูพี่น้องดูดูนะดูพี่น้อง ดูดูตาไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ให้กินยา ฉลาดเป็นกรดครับฉลาดเป็นกรดเลยช่วงนี้ ไม่ต้องห่วงว่าจะฉลาดหรือไม่ฉลาดไม่ต้องห่วงอะไรใบบุญเนี่ย ฉลาดมากครับ ไม่ทันเกมใบบุญนะครับเด็กแค่สิบเดือนเนี่ยแม่มวยไม่ทันเกมหรอกไม่ทันเกมใบบุญหรอก ต้องต้องต้องหลอกล่อให้กินยาเหมือนเด็กเลยครับหลอกป้อนยา ต้องมีการหลอกล่อดูครับเดินไปเดินมานะครับแม่มวยต้องหลอกล่อใช้วิธีการป้อนเหมือนกับป้อนอ่าน้องเอิร์ธตอนสมัยเด็กครับต้องหลอกล่อโอ้ยเห็นไหม โอ้กินแล้วกินแล้วโอ้ยได้กินแล้วกัดครับกัดครึ่งนึงให้ยาหล่นครับกัดครึ่งนึงก่อนแล้วก็ค่อยกินอีกครึ่งนึงให้ยาหล่นออกมา เป็นเด็กที่อ่ากินยายากหน่อยครับช่วงนี้ นะครับ
มันจะยากที่ไหน
เดี๋ยวยังไม่ออกมาครับยังไม่ออกมาเดินเพราะว่ายังแฉะให้ต้องออกสายๆครับสายๆถึงจะพามาวิ่งเล่นข้างนอกนะครับให้อ่าน้ำหมอกหยุดลงแล้วก็ให้ดินแห้งก่อนครับสวัสดีจ้า หนูฉลาดเป็นกรดแล้วจ้าตอนนี้จ้า
แล้วเก่งมากเลย
นะครับเด็กหญิงใบบุญกินหมดแล้วครับ ต้องหลอกล่อกันประมาณนี้ครับถึงจะยอมกินให้ ไม่ใช่ว่าอาจะมาให้กินเลยไม่กินครับต้องมีการหลอกล่อ แม่ก็ตามตามประกบตลอดครับตามประกบตลอดเลย
แล้วมันก็
ต้องตามประกบใบบุญตลอดครับว่ากินอะไรไปบ้างนะครับดูแลใบบุญอย่างดีครับ นี่ครับแม่เหมยของเรา อาหารการกินไม่เคยขาดครับทีมงานของเรา ให้กินอย่างเดียวครับ สิบเดือนนะครับสิบเดือนกว่าครับใบบุญของเรา
เดือนก็สองมา
เป็นช้างที่อ่า
สองวันที่ไหนหนึ่งวันเนาะ
เป็นช้างที่มี นิสัยฉลาดนะครับฉลาดมาก รู้ยิ่งกว่าคนอีกครับใบบุญเนี่ยฉลาดมาก รู้ทุกอย่างครับรู้เราจะหลอกล่อให้ทำอะไรรู้หมดนะครับ ที่เรายังไม่ให้ออกจากคอกนี่คือยังไม่สายครับเราให้ออกสายๆหน่อยเพื่อให้ดินแห้งนะครับเพื่อไม่เกิดอันตรายกับน้องนะครับเพราะว่าออกมาตอนนี้ดินก็เปียกเดี๋ยวจะเกิดอันตรายอย่างเช่นว่า แฉะนะครับผมเชื้อโรคเยอะเราต้องให้ออกตอนสายๆหน่อยอากาศร้อนๆหน่อยนะครับผมเพราะว่า ดินก็แห้งนะครับแล้วก็น้องก็วิ่งเล่นได้ตามปกติครับวิ่งได้ปกติ ส่วนคอกน้องคอกที่สองนั้นกำลังจะปรับปรุงเรื่องดินนะครับเรื่องดินกำลังเอาทรายลงนะครับผมให้น้องได้อยู่เล่นแบบสบายๆ ครับใบบุญจ้า
ตาจอบตาสวยๆจ้า
จ้าสวัสดีจ้าแม่แม่จ้านี่หนูอยู่นี่จ้า จ้าดูตาสิตาสิสวัสดีจ้ายิ้ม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 แย่ยิ้มยิ้มยิ้มใครยิ้มเป็นแล้วเว้ยว้าหนูยิ้มเป็นแล้วหนูยิ้ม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 สิยิ้มมายิ้มแล้วเออไม่เอาแล้วไม่เอามีเสียงด้วยมีเสียงแล้ว นี่ครับ เด็กหญิงใบบุญครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับเด็กหญิงใบบุญครับอนุบาลหนึ่งครับ เด็กหญิงใบบุญอนุบาลหมื่นหนึ่งนะครับจะได้เลื่อนชั้นกับเขาหรือเปล่าไม่รู้หรือจะซ้ำชั้นก็ไม่รู้รู้สึกว่าไม่ค่อยตั้งใจเรียนเลยตอนนี้ ตั้งใจเล่นซะมากกว่า นะครับสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าแม่แม่จ้าใบบุญ นะครับอยู่นี้ มารอประตูอย่างเดียวครับจะออกอย่างเดียวเดี๋ยวนะใบบุญนะตอนนี้ยังออกไม่ได้ยังออกไม่ได้ ยังออกไม่ได้ให้สายๆก่อนลูกถ้าออกตอนนี้มันมันอันตราย เนี่ยครับสวัสดีจ้าแม่จ้าตาหวานเลยจ้าหนูอยู่นี่จ้า เห็นหนูไหมเนี่ยเห็นหนูไหมตัวตัวเล็กๆเองหนูมองเห็นหนูหรือเปล่าเนี่ยครับอยู่นี่
วันแล้วไม่ได้ออก
นะครับใบบุญของเราเป็นช้างที่อ่ามีความน่ารักอยู่ในตัวครับมีความน่ารักอยู่ในตัวแก่นแก้วไม่รู้จะกลายเป็นอ่าผู้หญิงหรือผู้ชายไม่รู้ ไปเป็นทอมหรือเปล่าไม่รู้นะสาวคนนี้ นะครับ ดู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  ดูตาแล้วดูตาแล้วตาเฮงตาฉลาด ตาฉลาดมาก นะครับใบบุญนะครับใบบุญโครงการใบบุญปันสุขของเราประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นนะครับโครงการใบบุญปันสุขเพื่อช่วยเพื่อนช้างนะครับผมที่ตกงานเนาะเราอาจจะไม่ได้ช่วยทุกสถานที่แต่เราพยายามช่วยได้มากที่สุดนะครับเท่าที่ช่องของเราจะทำได้และตอนนี้ก็ จะได้ให้ดูของภูเก็ตนะครับภูเก็ตน่าจะลงวันเสาร์นะหรือวันวันวันนี้หรือเปล่าตอนเย็นผมอาจจะลงคลิปให้ดูครับเดี๋ยวรอคลิปเข้ามาก่อนเพราะว่ากำลังสั่งไปแล้วสับปะรดแต่ว่าอย่างว่าเนาะทางใต้ของเราก็ฝนตกบ่อยซะเหลือเกินกว่าจะได้สับปะรดแต่ละเที่ยวต้องทุลักทุเลครับ ก็เลยรอหน่อยพี่น้องถ้ามีคลิปอย่างไรเดี๋ยวผมจะลงให้ดูครับหวีดูสิดูดูมีงวงตะวัดด้วยมีตะวัดงวงด้วยนะ มีอะไรแม่แม่ แม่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 ดูดูตาที่ตาที่น่าหยิกมากน่าหยิกมากน่าตีมากตาแบบนี้ เนี่ยครับดูครับดูพี่น้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่ขาวมาทำอะไรพี่ขาวมาทำอะไรบ้านหนู เนี่ยครับ พี่ขาวสำรวจตลอดครับตำรวจไม่ให้มีงูมีอะไรเข้ามาเขตบ้านใบบุญนะครับพี่ขาวนี่จะคอยสำรวจให้ตลอดถ้ามีงูหรือมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเนี่ยขาวจะสำรวจให้ตลอดเลยครับนี่ครับเป็นสุนัขที่สำรวจพื้นที่นะครับเราเลี้ยงไว้เพื่อสำรวจพื้นที่ป้องกันไม่ให้ใบบุญเกิดอันตรายครับผมเนี่ยครับ เขาจะดมกลิ่นตามรูต่างๆนะครับ เวลามีอะไรที่แปลกปลอมเนี่ยขาวจะ รับผิดชอบส่วนตรงนี้ครับขาวจะรับผิดชอบส่วนเห็นไหมครับวิ่งอ้อมคอกไปนู่นครับเห็นไหม ขาวเขาจะมีหน้าที่ของเขาครับส่วนใบบุญก็มีหน้าที่เหมือนกันครับมีหน้าที่กินกับนอน กินกับนอนแล้วก็โชว์ความน่ารักอย่างเดียวครับนี่ครับใบบุญของเราก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับในการติดตามรับชม ช่องของเราอยู่ในขณะนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไป ชมคอกใบบุญที่ผมทำเสร็จแล้วครับผมเลยก็ตอนนี้กำลังเอาดินทรายน้องดินทรายก็ไปขุดมาครับเพราะว่ารถขนดินแพงแถวนี้ผมก็เลยไปขุดเอาเอารถเข็นไปยู่มาใส่ครับผมเนี่ยครับเอาทรายมาใส่เพื่อให้ดินเสมอ แล้วน้องจะได้เล่นแบบสบายเลยครับไม่ต้องไป แฉะนะครับไม่ต้องไม่ต้องแฉะนะครับพื้นที่ที่ใบบุญจะอยู่ หลักกลางวันครับกลางวันใบบุญจะมาเล่นอยู่ตรงนี้ครับใบบุญจะมาเล่นอยู่ตรงนี้ เป็นคอกที่กว้างเลยครับกว้างเลยนะครับผมทำความสะอาดอย่างดีครับ ก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ให้ความเป็นห่วงและก็เมตตาน้องช้างของเราโดยตลอดมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับช่วงนี้ก็รู้ๆว่าช่องของผมเป็นอย่างไรบ้างก็เมตตาผมได้ครับด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับผมกดติดตามช่องของเราบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ขออวยพรให้แม่แม่ เอฟ ซี ท่านมีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับ โชคดีตลอดไปครับสวัสดีครับ